สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาภาธรรมวิไลค่ะ วันนี้กิฟจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชมในรายการ Good News ค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช. คุณปานเทพกล้านรงค์รานประธานกรรมการ ได้ทำการมอบรางวัลช่อสะอาดประจำปี 2558 ค่ะ ให้กับบุคคล หน่วยงาน และสื่อมวลชนที่มีเนื้อหาในการปลูกฝังและส่งเสริมคุณธรรม หรือมีส่วนในการสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ ที่สำคัญในปีนี้ค่ะ กลุ่มทรูปลื้มใจและเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่รายการธรรมะเรียลิตี้สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 4 ได้รับรางวัลสาขารายการโทรทัศน์ถึง 2 รางวัลด้วยกันค่ะ รางวัลแรกค่ะได้แก่สถานีโทรทัศน์ True Vision โดยคุณพีรทนเกษมศรีณอยุธยา หัวหน้าสายงานการพาณิชย์และพัฒนาธุรกิจ True Vision Group เป็นผู้แทนรับรางวัลโล่เกียรติบัตรในฐานะผู้เผยแพร่รายการโทรทัศน์ และบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน คุณเนชนกวิภาตศิลปิน ผู้อำนวยการสายงาน True ปลูกปัญญามีเดีย เป็นผู้แทนรับรางวัลโล่พร้อมเกียรติบัตรในฐานะผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังได้รับเกียรติบัตรในฐานะผู้ผลิตรายการ ละครโทรทัศน์ซีรีส์ LOL ชีวิตคิดบวก และบริษัทไทยนิวส์เน็ตเวิร์ก TNN จำกัด ได้รับเกียรติบัตรในฐานะผู้ผลิตรายการทอล์กโชว์สร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะ กลุ่ม True ขอสนับสนุนการประกวดรางวัลช่อสะอาดอย่างต่อเนื่อง พร้อมนำศิลปิน True AF ร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างค่านิยมที่ดีในการต่อต้านการคอร์รัปชันต่อไปค่ะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมกลับมาติดตามกันนะคะ วันนี้กิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันใหม่ใน Good News สวัสดีค่ะ